สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK นะคะ แนะนำรถสภาพสวยกิฟให้ชมอีกแล้วนะคะ คันนี้สภาพดีเลยค่ะ สีสันเงาเลยนะคะ ทุกท่านเป็นสีเทาเดิมโรงงานนะคะ Toyota Altis ค่ะ เป็นสีพิเศษนะคะ ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลย รถสภาพสวยค่อนข้างเดิมมากเลยค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ภาษีพรบปี 67 มีระบบเซ็นทรัลล๊อค มีกุญแจรีโมท เครื่องยนต์ 1,600 cc นะคะ วิ่งมาเลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถบ้านสภาพเดิมๆค่ะทุกท่าน เครื่องดีมากๆนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องค่ะ ภายในสวยสะอาดเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยค่ะ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ กว้างๆนั่งสบายค่ะ ระบบแอร์เย็นฉ่ำ โดยรวมแล้วนะคะ รถสวยสมบูรณ์ค่ะทุกท่าน ราคา 118,000 บาทนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น ล้อแม็กเดิมค่ะ สนใจนะคะ พร้อมจบติดต่อทักเข้าไปได้นะคะ แต่งดต่อรองในทุกกรณีนะคะ รถอยู่ที่สุขุมวิท 71 กรุงเทพมหานคร สนใจเน้นติดต่อโดยตรงค่ะ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรง สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ